ฮาชิเมมาชิเต้สวัสดีวัยรุ่นชาว Hunt Showdown ทุกท่านวันนี้ผม Dexter ยี่สิบ จะพาเพื่อนๆมา speedrun ปลดล็อกลูกซองแฝด slug นะครับผม โดยใช้การปลดล็อกเพียงแค่ สอง ตาเท่านั้น เพื่อไม่เสียเวลา อย่าลืมกระซวก subscribe และแชร์และทิมปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วย พร้อมแล้วไป ไปที่ Library Book of Weapon แล้วก็มาที่นี่เลยโหมดลูกซองแฝดจะเห็นว่าผมปลดล็อกไปแล้วขั้นหนึ่งแต่ช่างมันเถอะเพราะยังไงผมก็จะฟาร์มให้เท่ากับการปลดล็อกทั้งแผงอยู่ดีนะครับผมการปลดล็อกทั้งตารางของมันนะครับผมไปหาข้อมูลมาแล้วใช้ทั้งหมด สี่พันห้าร้อย เอ็กซ์ พี นะครับโดยครั้งนี้เป้าหมายของเราจะไม่ได้มีเพียงแค่ Meathead ที่ให้ สองร้อย เอ็กซ์ พี หรือ Armor ที่ให้ หกสิบ เอ็กซ์ พี แต่จะมี Emulator เพิ่มมาด้วย ซึ่งจะให้ค่าประสบการณ์ ห้าสิบ เอ็กซ์ พี นะครับผม เอาละอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีแน่นอนนะครับผมก็คือปืนที่เราต้องการจะปลดล็อกนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นปืนพกเก็บเสียงนะครับผมอุปกรณ์ทูเอาอะไรไปก็ได้นะครับผมที่ลืมไม่ได้เด็ดขาดคือเข็ม stamina เข็มใหญ่นะครับในการวิ่งฟาร์มจากเมืองนึงจากอีกเมืองนึงคือเราต้องวิ่งไปหา monster เนอะออกไหมแล้วก็ในบางจังหวะเนี่ย monster บางตัวเราอาจจะไม่ต้องยิงเราอาจจะแค่ melee สองครั้งแล้วเอาอาวุธหลักเนี่ยที่เราจะปลดล็อกเนี่ย melee เข้าไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันตายนะครับดังนั้นเนี่ยเข็ม stamina ค่อนข้างจะมีความสำคัญมากถ้าใครยังไม่ได้ปลดล็อกเข็มใหญ่มานะครับไปดู speedrun ปลดล็อกเข็มนะครับผมเอาละแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเอาปืนพกมาเนี่ยผมแนะนำเป็นกระสุนธรรมดาก็พอนะเพราะเราจะไม่ต้องใช้กระสุนในการยิงตัดเลือดพวก armor ลวดอะไรประมาณนี้หรือแม้แต่เจ้า Meathead ยิง สิบสอง นัดแล้วปืนเนี่ยยิงนัดหนึ่งนะครับมันก็จะตายนะครับ armor ลวดยิง สี่ นัด แล้วก็เอาปืนเนี่ยเข้าไปกระแทกครั้งเดียวก็ตายละแต่ถ้าเป็น armor ปกติที่ไม่มีลวดนะครับเอามีดเนี่ยมีดอะไรก็ได้นะครับ Heavy Melee สองครั้ง และเข้าไปตี Heavy Melee ครั้งหนึ่งด้วยอาวุธที่เราจะปลดล็อกนะครับมันก็ตายนะครับผมหลักๆประมาณนี้ถ้าใครจะเอาฟาร์นิ่งไปก็ได้นะเอาไปใส่กับปืนพกเก็บเสียงมันจะได้ยิงเร็วขึ้นนะครับผมหรือถ้าใครไม่สบายใจกลัวเจอคนจะเอากระสุน High Velocity ไปก็แล้วแต่นะครับผมเอาละแนะนำกันมากพอละพร้อมแล้วไปเอาละลุยนี่ถ้าคุณดูเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าการ melee หรือว่าการตัดเลือดนะครับผมใช้เท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเจ้า armor เนี่ยเราจะเข้าไป melee สองครั้ง จากนั้นก็ทุบไม่ครั้งเดียวล้มเลย จะสังเกตว่าการฟาร์มรอบนี้เนี่ยผมจะเก็บครูนะครับผม มันมีเหตุผลอยู่ก็คือว่าเราจะได้รู้ว่าโซนไหนเนี่ยมันเป็น map มืดแล้วเราจะได้ไปฟาร์มตรงนั้นนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการเจอผู้เล่นอื่น ผมว่าผมได้ยินเสียง armor อีกตัวหนึ่ง อยู่ในบ้าน โอเค อันนี้เป็น armor ลวด ถ้าเป็นตัวลวดเนี่ย ให้เราตีมัน ให้ยิงไปห้านัดเสร็จแล้วก็ค่อยเข้าไป melee ครับ armor ลวดนะยิงไปที่ยิงไปห้านัดแล้วค่อย melee พยายามยิงที่ลำตัวแล้วก็ส่วนหัวนะครับผม สอง ห้าครั้ง เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาลูกกระสุนปกติมาละเพราะว่า เอาลูกความเร็วมาก็เท่านั้นเรามายิง monster เราต้องการกระสุนไงนี่กระสุนจะหมดละ แหมผมได้ยินเสียง armor อีกมีไม่เจอ meathead ไว้เจอแต่ armor เต็มไปหมดเลย ตัวรวดมันฆ่ายาก อ้าว Meathead โดนฆ่านี่ไงเนี่ยผมเห็นมี skill หล่นอยู่ มีคนแอบมาฟาร์ม Meathead เหมือนผม โอ้ my god Armor only อ่ะ จริง เฮ้ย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  Meathead ว่ะ โอ้ my god โอ้ my god ตามด้วย กระสุนเพิ่งได้มาเมื่อกี้เองปัดโถ นี่อึดมาก ตายละ เอาละรอบนี้น่าจะตายละ ตายยากตายเย็นจริงๆ โอเค เอาล่ะเรามาสรุปยอดในตาแรกกันนะครับจะเป็น Meathead นะครับผม หนึ่งพัน เอ็กซ์ พี Immolator ห้าร้อย เอ็กซ์ พี และเจ้า Armor หนึ่งพันสองร้อย เอ็กซ์ พี รวมเป็น สองพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ พี ซึ่งเรายังขาดอยู่อีก หนึ่งพันแปดร้อย เอ็กซ์ พี ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาในตาที่สองเวลาเพื่อนๆฟาร์มเนี่ยเพื่อนๆก็ตาที่สองเนี่ยก็ทำเหมือนกับตาแรกทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมในส่วนต่างที่มันยังขาดไปนะเพราะแต่ละคนเนี่ยก็คงจะทำได้มากน้อยไม่เท่าผมอยู่แล้วแหละแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันจะจบภายในสองตาแน่นอนถ้าเกิดทำตามของผมนะครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปนะครับ เรียบร้อย ลูก slug ของเราได้มาแล้ว เอาล่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์และทิมปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าเกิดอยากจะให้ทำ speedrun ตัวไหน ถ้ามันอยู่นอกตารางคลิปที่ผมจะทำผมจะรัดคิวให้นะครับ สามารถมาคอมเมนต์บอกผมได้เลยสำหรับวันนี้แล้วพบกันใหม่เมื่อ Hunt Showdown ต้องการให้เราไปอยู่กระสอบทราย สวัสดีครับ